สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาเข้าป่านะครับ กำลังกินอยู่เลย พามาเข้าป่า กิจกรรมยามว่างนะครับ มาหาเก็บผักนะครับ ตามทุ่งนานะครับ บริเวณนี้อ่า ปีนี้น้ำท่วม ประมาณ โอ้ผ่านไปแล้วครับ แถวนี้ผักพื้นบ้านนะครับ มันจะขึ้นอ่าช่วงหลังเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ช่วงเข้าสู่ฤดูหนาว มา จะพาไปดูนะครับ ผัก เป็นผักที่กินได้นะครับ
จ้างลูกน้องบ่ได้ เลี้ยงลูกน้องบ่ได้ปีใหม่
นี่ไม่เท่า เก็บผัก
แค่หวัดมันส่วนหมู่มาอยู่นี่
มันก็ยากเลยเอามาก่อนแล้วค่ะ โอ้อันนี้งามบ่ยาย แกงส้มบ่แกงส้มเอาเมื่อเบิดเลยแหละ
ว่า ผัก
บ้าหาก็ โอ้งามงาม
คือให้ท่านคือให้รูปหุ่นก็หลายท่าน
โอ้
โอ้ยยังเอาบ่เปลี่ยนเลยนี่นะ
เบิดมือก็ได้เฮามื้อนี้ บอกคือเอาไปขายนี่
สัตว์เอ้ย
ไปขายพอน เก้าบาทได้หงเดียวนึงซื้อยี่สิบบาททั้งคู่เลย
กำลัง แม่บ้านนะครับ แม่บ้าน เก็บผัก ได้ยัง
อันนี้อันนี้พักแกงส้มนี่ยาย
ได้ละนี่เด้
นี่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 
เขียวยาย
ผักไข่ไก่นะ
มีแม่นพักแกงส้มนี่แม่น
ผักอะไรนะ
เออ บ้านเฮาห้องผักไข่ไก่
<laughs> ทางพื้นที่นี้เขาเรียกผักไข่ไก่ว่างั้น เอ่อ น่าจะเป็นนี่นี่ครับ
มาเบิดเลย
ใช่เลย
โอ้เอาบ่เปลี่ยนเนาะ
มาเหยียบมา
คุณแม่นบ่แม่นวันนี้ซุ่มมุนๆนี่แม่นเบิดวันนี้
ด่างไงเมียน
น่าจะเป็นผักขม
ด่างไงก็เอาลวดเฮาพูดเอา
เวลาเอาไปแกงใส่ปลานะ
อันนี้ที่แม่นมันบ่ยาย
แกงใส่ปลามันรสชาติมันจะขมนิด
โอ้บ่แม่นอันนั้นน่ะมันแดง
ฮะ มันก็แดงบ่แม่นเนาะผักไข่ไก่
แดงมันก็บ่คือจังของเจ้าสิเอา
แม่นว่ะ มาเก็บเก็บเก็บกันนะ
เห็นอัน คุณนายปลูกเอาไปขายอันเห็นอันเนี่ยเอาง่านะ มันงาม
ไปว่าจะนับ
มันสีเขียวเนี่ยของเขาเจ้าอันนี้ก็อ่อนคือกัน
โอ้ต้องเขียวเบิดเนาะแม่นเบิดต้นนะ
ก็ดีกินแล้วจ้ะ
เก็บได้ไหม
เยอะแยะ เต็มทุ่งนาเลย
เก็บเอาเบิดมือเอาเบิดได้หัดนั่งเอาเบิดมือเอาเบิดนี่คุณ
กลางวัน
ยายหาเอาไปขาย ร่างอันกับบ่แมนเด้
ทุ่งนาครับ
แมนเบิดพร
แหมนี่นะเป็นยางซุ้มเป็นยางเลยแม่นเบิดเลย
เอาหมอห่วมมันก็สีเขียวเพราะอันนี้มันตัดเอาว่ะ
เว้ย มันคือเขียวเบิดละที่ อันนี้ก็ได้
เห็นไหม คุณผู้ชมเห็นไหมครับ
บ่แม่นเด้หั่น
ต้นก้อนคือได้ก็พอความ
อยู่ไส
หญ้ากับผักมันคนละคล้ายๆกันนะ
นี่เด้นี่เด้
มันมีแต่
นี่นี่นี่
แม่นเบิดนี่มันด่างอ่อนอยู่นี่ก่อน
อืม
มันจะก้านสีแดงๆนะ
สามใบสี่ใบมันหันเรามักด้วยนะวะ
นี่หาเพื่อเอาอย่างเดียวแล้วหลายๆคนเฮาพุ่นเนาะ
แต่บ่มักไปแต่มักกันด่างง่ายๆหาก็ด่าง
ด่างใหญ่อย่าเอาทุกคน
หูดกินเอาบ่
แต่ว่าเอาไปนึ่งเอา นึ่งใส่ป่าเอาทั้งแก่
เขามักเป็น
แกงใส่ปลา
โอ้
ปลานิลปลาช่อน
ย โอ้แม่นเบิดนี่หัดนี่
มันดูสิมันจันแก่ๆโอ้ยหนัว
ด่างเดียวอยู่นี่ ดอก หาด่างง่ายมันเด้
มันเปื่อยได้ควายมันอ่อนหลาย
มันห่อนมันห่ม หาด่างง่ายอย่างเดียว
ไอ้แอดเอาด่างไงนะเขาไม่ได้เอาเด้
ด่างง่ายก็เอา บ่มัก ดอกโอ้
น้องอีพรตะกี้มีผู้หญิงมานำด้วยนี่มีน้องผู้ชายมันมาเฮ็ด
คือน้ำปลานี่นี่แม่นอยู่นี่หุ่น
ไหน บ่คันอีจ่อยอีจ่อยเพิ่นเฮามามาเด้
มาหาแต่ด่างไงเขา
อ๋อ เพิ่นได้งานดีแล้วเพิ่นบ่มาว่าสาวเพิ่นจ่อย
ด่างน้อย ด่างว่าเป็น
ไปล้างถ้วย เอ้าเพราะว่าเฮ็ดงานเอง
เฮ็ดงานหยังเฮ็ดงาน
นี่เพื่อ
มันสิแม่น เลยว่า
แต่ว่ามันเป็นงานมัน้เคยอันนี้โคตร
โอ หาแต่ด่างไงด่างน้อยบ่ดอกกินบ่เป็น
ของเฮาเป็นหนึ่งก็ได้ผลแค่
เอ๊ะด่างน้อย
หนึ่งน้ำนัวมือเขา
นี่มันจะมันอยู่เบิด
อย่างน้อยกินบ่เป็นเนาะ
โอ้ เป็นนวล
กินบ่เนี่ย
ใส่แอดแล้วผมปวดท้องบ่มักเขา หินลงแล้วเอาโลด
บ่ดูนี่เนี่ยโอ้ยเราบ่ป่าเราหนุ่มบ่หนุ่มบ่เราเอาเป็นเราเอาบ่เป็นเรา จาดแหงแล้ว
ผู้ใดได้หลายแบ่งกันเด้อ
เข้าไปเอาโฮมๆพุ่นปะ
หาหม่องโฮมก็พอ
นี่แม่พรโอ้ยแม่นบ่นี่นะ
หาโฮมก็หา
เนี่ย
เยอะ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 เพียบเพียบ
โอ้ย
ได้แล้วเขา
คันอยาก
กินอะไรก็บ่คักเนาะหมด
โฮมเนาะ
คันอยากมาอยากมาบ่
เจ้า
มันอย่างมาเหลือเกินผัวบ่
อืม
มันผัดโฮมผัดฮ้อนผัดว่า
พามาก็ยาก ใส่เดี๋ยวนี้โอ้ก็ดีเด้ก็ดีก็เลยฮักเขาใส่
พูดอ่ะ มันใหญ่เลย
โฮมมันแบบบ่มีเด้อใส่ก็แม่สิมีแค่สมอยนี่สมอยนี่เกลียดจ้ะ